ครับกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ข้าวเหนียวเต็มกล่อง มาใส่กินอยู่ แมงคือเก่าแมงทอดไปไต่มาหมู่บ้าน ยังต้มปลาดุกต้มปลาดุก ต้มปลาดุกน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกปลาร้ากับปลาแดกคือกันน่ะ อันนี้ก็ป่น แปรรูปจาก อันนี้แหละมาใส่นี่มันก็เป็นป่นปลาดุก ครับ <coughs> อันเสียที่ผมใส่อยู่เนี่ยบ่แม่นธรรมดาเนี่ยพี่น้อง เสีย ไอ้คนช่วยคนนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ อันนี้รุ่นที่5นะครับ ที่ผมไปซอยคนอยู่วัดเรือแข่งอยุธยาครับ เนี่ยครับรุ่นนี้ ผู้ใด FC ผู้ใดมีกัน อิหยังก่อน เอาแบนมากินดู กินแบนดูมีแห้ง คอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะครับ ว่าเสือตัวเนี้ย บ่มีครับเพราะว่ามีอยู่นำผมผู้เดียวครับ นี่ครับเพราะว่าผมไป เฮ็ดโรงเรียนให้บ้านเรือแข่งอยู่อยุธยา เดี๋ยวคลิปหน้าสิเล่าให้ฟังครับเสือตัวนี้มาเป็นไปเป็นมาจังไดครับมันมีราคาส่ำใดนะครับแต่มันเก่าแห้ง จะมีราคาแห้งครับรุ่น5ครับ บ่ต้องเว้าหลาย หนุ่มสารคามบ่เว้าหลายเลยครับแต่ว่ากินข้าวอย่างเดียวบ่ต้องเว้า บ่คือเว้าเหือน ยาก แบนเอาแบนอยู่ไสแบน เมียนอนหลับบ่มีแบน กินข้าวอย่างเดียวพี่น้อง บ่ต้องไปสนใจมันดอกแนวนั้น เมียนอนแล้ว มากินข้าวแลงนำกันครับ หนุ่มสารคามบ่ต้องเว้าหลาย ยัดอย่างเดียว บ่มีคำเว้าในคลิป มีแต่กิน ให้พี่น้องบรรยายเอา อันนี้ก็ป่นปลาดุก อันนี้ก็ต้มปลาดุก บ่ทันได้ป่น ว่าสิป่นก็เลยมากินก่อน อันนี้ทอดแมง แม่เฒ่าส่งมาให้ เบิดแล้วเด้อแม่เฒ่าเอ้ย <laughs> ส่งมาให้อีกแน่นะครับ ส่ำนี้ละ อันนี้ก็ผัก หาเก็บกินนำฮั้วอยู่บ้านนี่แหละครับ กินแมงเหลี่ยมกัน แล้วก็เอิ้นแมงเหลี่ยมแมงหยังบ่ บ่คือกันดอกพี่น้อง ทางอื่นก็บ่เคยเห็นแมงเหลี่ยม มันก็แมงขี้นูน บ่แม่นแมงขี้นูน ผมก็ไปถามหลายคนน่ะว่ามันแมงเหลี่ยมหรือแมงขี้นูน เขาว่าแมงขี้นูนอยู่ในขี้ดินว่าซั่น บัดนี้แมงเหลี่ยม เขาก็บ่ฮู้จักคือกัน เนี่ย แต่ทางบ้านเพิ่นนั่นนะครับ บ่ได้สนใจดอก บ่อิหยังมากมายกินเลย ผักขา ปลูกเอง มันได้เหี่ยวเนาะ โอ้ย มีแฮงสดน้ำ คนจำเอามันสิเบิด แมงบ่ได้ไปไต่เองเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นส่งมาให้ บ่ได้กิน ปลาดุกต้มตัวเดียวเด้อ ปลาดุก น้องถามว่าอันนี้บ่แม่นพริกไทยว่าซั่น มันเป็น ดอก อิหยังก่อนดอกไผ่เลือด FC ถามมา พริกไทยเอาซั่นมันบ่แม่นพริกไทย มันเป็นดอกไผ่เลือด สัตว์ แซ่บเสย ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกสุดยอด เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิ ลึด อันนี้หยังก่อน ลึดปลาดุกต้มน้ำปลาแดกให้เบิ่ง คำละตัวคำละตัวเลย อีหยังลึด ลึดก็คือกินนี่นะ อันนี้แมงอีหยังก็แมงเหลี่ยมแมงจีนูนบ่ สำหรับคลิปนี้นะครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ ทั้งเพจหนุ่มสารคาม ทั้ง YouTube ทุ่งนา Channel ครับ มีสามเพจครับ ส่ำนี้ละ จ้ำป่นก่อน อันผู้ใดบ่กดแชร์ให้ นำไปฮอดเฮือนเด้ เบิ่งแล้ว บ่ต้องให้บังคับ มาเข้ามาเบิ่งนะครับ อันแมงตัวเนี่ย มันหายาก ผมได้กินเบิดเปียก บ่ต้องปอกครับ กินได้เบิดเปียก กรอบแฮง นี่ครับ อันใดแม่เฒ่าส่งมาให้ผมกินเบิดเนี่ย บ่เหลือฮอดขา บ่ ปลาดุกต้มน้ำปลาแดก ไว้ได้ป่นมื้ออื่น เดี๋ยวมันสิบ่มีแนวกิน เดี๋ยวกินไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเนาะ กินน้อยเดียวพอ มื้ออื่นจะลืมซื้อเลขเด้อ 443 443 นะพี่น้องเด้อ มื้ออื่นจะลืมซื้อเลข เวียนเปิด แซ่บจนได้ยกซดอ่ะ โทษนะพี่น้องไปนอนกัน